แบงค์ร้อยโทมัส ใบหนึ่งหลักร้อย ใบหนึ่งหลักพัน ดูยังไงฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ ใครมีแบงค์ร้อยรุ่นแรกของรัชกาลที่ 9 แบบนี้บ้างครับ แบงค์ร้อยรุ่นนี้ผลิตที่บริษัทโทมัสเดลารู เป็นแบงค์ร้อยแบบ 9 หรือเรียกกันว่าแบงค์ร้อยโทมัส วิธีสังเกตแบงค์ร้อยแบบนี้นะครับ ว่าแบบไหนมีราคาหลักร้อย แบบไหนมีราคาหลักพัน วิธีสังเกตให้ดูลักษณะหน้าตาของรัชกาลที่ 9 ว่าเป็นหน้าหนุ่มหรือหน้าแก่ แบบนี้พูดให้เข้าใจง่าย ๆ คือหน้าแก่ สภาพใหม่ๆมีราคาหลักร้อยนะครับ ส่วนแบบนี้เป็นหน้าหนุ่ม สภาพใหม่ๆผมรับซื้อหลักพันนะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ